สวัสดีค่ะ ติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ในส่วน เซ็ต ห้าสิบ Index Future เอส ห้าสิบ ยู สิบหก เมื่อวานก็ rebound ขึ้นได้ต่อเนื่องนะคะ จากวันก่อนหน้านะคะ ปิดไปที่ระดับ เก้าร้อยสามสิบจุดหนึ่งศูนย์ จุดนะคะ volume ค่อนข้างหนาแน่นนะคะ ถ้าดูในส่วนของปัจจัยหนุนนะคะ ก็ยังไม่ได้มีอะไรที่เข้ามาใหม่นะคะ แต่ด้วยสัญญาณทางเทคนิคเองเนี่ย ก็เรียกได้ว่าส่งสัญญาณที่ดีขึ้นนะคะ พร้อมกับแรงซื้อที่เข้ามาจากนักลงทุนต่างชาติต่อเนื่องนะคะ ในตลาดหุ้นเมื่อวานนี้ ซื้อไป หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า ล้านบาทนะคะ ในฝั่งของฟิวเจอร์เนี่ยกลับมาซื้อ สามพันห้าร้อยสามสิบหก สัญญานะคะ สำหรับปัจจัยที่ต้องตามดูกันต่อนะคะ ยังคงเป็นในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐนะคะ หลังจากที่ เมื่อคืนนี้เองเนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะคะ หลายๆตัวทั้งยอดค้าปลีก แล้วก็ผลผลิตในภาคอุตสาหกรรมที่ร่วงลงเกินคาดนะคะ แต่ว่า ทำให้นักลงทุนเนี่ยลดคาดการณ์เกี่ยวกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดในการประชุมที่จะมีขึ้นในสัปดาห์หน้านี้นะคะ แล้วก็ดัชนีดาวโจนส์เนี่ยปรับตัวพุ่งขึ้นประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ สำหรับตลาดภูมิภาคช่วงเช้าก็ มีการดีดตัวขึ้นตามตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐนะคะ ส่วน ในเรื่องของการปรับเพิ่มคาดการณ์เติบโตของ จี ดี พี นะในประเทศของจากทาง แบงก์ชาติเองเนี่ยก็ดูเข้ามาเป็นแรงหนุนต่อ เซนิเมนต์การลงทุนอยู่บ้างนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยการ ดีดกลับขึ้นมาเนี่ยด้วย ในด้วยปัจจัยที่ยังไม่ได้มีน้ำหนักเท่าไหร่นะคะ จนกว่าจะมีความชัดเจนเกี่ยวกับนโยบายทางการเงินของสหรัฐในสัปดาห์หน้า คิดว่า ตลาดหุ้นเองเนี่ย เซ็ต ห้าสิบ แล้วก็ เซ็ต ห้าสิบ Index Future เองน่าจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบจำกัดนะคะ ก็คือมีความผันผวนแม้ว่าจะอิงในทางฟื้นตัวก็ตามนะคะ แต่น่าจะอยู่ในกรอบระหว่าง เก้าร้อยยี่สิบห้า ถึง เก้าร้อยสามสิบห้า จุดนะคะ กลยุทธ์การลงทุนนะคะ ลองเมื่อวานก็ยังไม่สามารถเปิดสถานะได้นะคะ รอเปิดลองอีกครั้งนะคะ เอส ห้าสิบ ยู สิบหก ที่ เก้าร้อยยี่สิบห้า เป้าหมายทำกำไร เก้าร้อยสามสิบสาม นะคะ แต่ขาดทุนถ้าหากว่าหลุด เก้าร้อยยี่สิบสอง ค่ะ ส่วน Single Stock Future นะคะ วันนี้แนะนำกลับมาเก็งกำไรในส่วนของ ซี พี ออล ยู สิบหก นะคะ เมื่อวานปิดปรับตัวขึ้นมาที่ระดับ ห้าสิบเก้าจุดสี่เก้า นะคะ ก็ ยืนบนเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า วันได้นะคะ เครื่องมือ Modify Stochastic กลับมาให้ค่าสัญญาณบวกนะคะ มองน้ำหนักในทางฟื้นตัว ก็ให้รอเปิดลอง ซี พี ออล ยู สิบหก ที่ ห้าสิบเก้าจุดสองห้า นะคะ เป้าหมายทำกำไร หกสิบเอ็ดจุดห้า แล้วก็ตัดขาดทุนถ้าหากว่าหลุด ห้าสิบแปดจุดแปดศูนย์ บาทค่ะ สวัสดีค่ะ